ถ้าเราเสียบยอดมะม่วงติดแล้ว กรีดแบบไหนปลอดภัยที่สุด ให้ยอดโผล่มาสบายสบายครับไปดูครับ อ่ะนี่นะครับผมจะพามาดูนะครับ ยอดมะม่วงที่เสียบแล้วนะครับเพื่อนๆบางคนถามว่า จะ กรีดมันตอนไหนนี่ครับมาดูครับผมพามาดูเลยอันนี้ผมปล่อยไว้จนมันคดเต็มหมดแล้วครับและกรีดแบบไหนนะครับเพื่อนครับ ง่ายๆเลยครับไม่ต้องคิดเลยมากมันมี สองแบบนะที่ผมทำนะคืออย่างแรกนะครับดูนะครับใช้มีดกรีดรอบยอดนี่ครับ กรีดรอบยอดนี้เลย ปั๊บ นี่ครับรอบยอดเนี่ยแค่นี้พอ ไม่ต้องจับไม่ต้องยุ่ง แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับนี่ครับเห็นเห็นเห็นยอดไหมครับยอดอยู่แนวนี้นะฮะ กรีดข้างๆครับจากด้านบนลงมานะฮะข้างๆยอดนะครับปั๊บ สองข้าง นี่ครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยมันเลยครับ และถ้ามันมียอดอื่นที่ดีอยู่ในกิ่งเดียวกันใกล้ๆกันที่มันแตกอยู่นะครับถ้าเราอยากให้ยอดของเรามันพุ่งไวๆนะครับแล้วก็ตัดออกไป นี่ครับพวกนี้นะครับ เอาออกครับหรือว่ากิ่งไหนที่มันยังอยู่ในตำแหน่งที่คิดว่าเฮ้ยน่าจะเอาไว้ทำ ประโยชน์ได้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ นี่ครับโอ้ นี่ติดละ นี่ติดแล้วครับนี่อันนี้ก็ผม กรีดเป็นรอบแล้วครับโอ้อันนี้ไม่ใช่ดันออกเอง นี่ครับปลายยอดนะครับ อันนี้ก็ดันออกเอง อ่ากิ่งกิ่งนี้ครับผมคิดว่ามันไม่จำเป็นละผมก็ดึงออกไปเลยมันจะช่วยให้กิ่งที่เหลืออยู่ มันแข็งแรงแล้วแตกไวกว่าเดิมครับเพราะมันจะไปเลี้ยง อันนี้ก็แตกเองนะครับ นี่นะครับพามาดูวิธีกรีดยอดนะครับ บางคนไปกรีดแบบนี้นะครับ กรีดตรงนี้ นี่กรีดตรงนี้ กรีดตรงนี้ให้มันออกบางบางครั้งนะถ้าเกิด ระยะเวลามันไม่ได้นะครับระยะเวลามันไม่ได้ นะครับ ระยะเวลาไม่ได้นะมันทำให้ยอดอันนั้นเน่าครับ สู้ให้มันคดแบบนี้ดีกว่าครับแบบนี้ แบบนี้ที่ผมบอกครับ มันคดคือมันอยากจะออกแย่แล้วนี่ฮะแค่กรีดข้างนิดเดียวมันก็ไหลออกมาแล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับกรีดข้างอย่างเดียวนะครับแค่นี้ก็โอเคไม่ต้องจับไม่ต้องยุ่งเลยเดี๋ยวมันดันออกเอง นะครับถ้าขนาดนี้กรีดได้เยอะขนาดนี้เลยครับไม่ต้องไปสกิดไม่ต้องไปทำให้มันนิดๆหน่อยๆหรอกครับโอเคนะครับเพื่อนๆครับอืม นี่ครับ <clears throat> แล้วมาดูกันอีกทีครับอีกรอบนึงนะฮะตอนที่เรากรีดไว้แล้วนะครับนี่ครับเห็นไหมครับถุงพลาสติกที่พันนะครับเนี่ยมันหลุดออกมาเองเลยโดยการที่มันดันดันออกมาเองจากกิ่งมันนะครับนี่ครับเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยที่ผมกรีดไว้นะเนี่ยทิ้งช่วงไว้หลายวันเหมือนกัน นี่นะครับหลุดออกมาเองเลยครับมันก็เนี่ยมันก็ดันออกมาจนเป็นใบอย่างเงี้ยมันจะได้ปลอดภัยครับและกิ่งไหนที่เราไม่ใช้เราก็เอาออกนะครับ จะดึงออกให้นะครับ เพราะด้านนี้ผมจะไว้แค่สองสองกิ่งนะครับ อ่า โอเค นี่ครับ นี่คือยอดที่เราเสียบมันออกมาเนี่ยฮะครับ แตกแบบ แตกดีแล้วครับเนี่ยอันนี้ออกเลย นี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับ และยอดนี้ดันพลาสติกออกหมดเลยครับเราโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เดี๋ยวให้ดูอีกอันนึงครับอย่างอันนี้ผมก็ไม่ได้เอาออก เลยงอไปแล้วครับเนี่ยงอคดงี้ละอย่างเงี้ยออกได้แล้วนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็ดันออกไปแล้ว เนี่ยครับดันออกไปแล้วครับ โอเคครับนี่ครับใช้มีดกรีดอย่างเดียวครับไม่ต้องทำอะไรครับปล่อยมันไว้เฉยๆมันก็ดันออกเองนะครับ